พระองค์នេះហើយ ណា សុំគោផងចុះ គោដែលជិះ ម្នាក់សុំគោ ម្នាក់សុំណារថ ម្នាក់សុំឈរชฎา ម្នាក់សុំកងជើងណា ក៏មានថារបស់មាសណោ អារាមចង់បានណោញោម ណា แม้แต่ชฎาก็เป็นชฎาทอง ណា កណ្ដក់មាស អុយមាស ណា សុំម្នាក់ម្យ៉ាងម្នាក់ម្យ៉ាង เลยหมดปีทั้งเจ็ดนะ ได้ครบส่วนแล้วนะ พระเวสสันดรเลยหันกลับเวียงวัง មើលថា អូ ឯងអង្គុយនៅស្រួល ต่อไปនេះឯងមិនបាននៅផ្ទះទេ ណា สอนប្រពន្ធថា นี่แหละ สิ่งทุกอย่างที่มีอยู่มันไม่แน่ มันต้องมีอยู่แล้วก็หายไป พระเวสสันดรเข้าใจในหลักธรรมเช่นนี้
โอ้ ดูเครื่องเสียง
ก็เลยมาสั่งสอนประពន្ធนะ มีข้อผูก
มาดูข้างหน้า นะ วัดเจริญ วัดตื่นเลย
มีบ่วงผูกสาม
พุทธรูปทั้งอะไร ผสมไป
นะ ถ้าบ่วงใบบ่วง บ่วงที่ 1 นะ สามีภรรยานะ สามารถนะ ติดบ่วงนี้ไม่ ខ្លួនឯងចេញបាន บ่วงที่ 2 บ่วงผูกคอนะ ทรัพย์สมบัตินะ ที่ឯងមាននៅណា